Read a Book Club พื้นที่ของคนรักการอ่าน สวัสดีครับเพื่อนๆ และคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Read a Book Club Podcast พื้นที่ของคนรักการอ่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ใน อี พี ที่ สามสิบสี่ part ที่สามนะครับ ใน อี พี นี้นะครับ part ที่สามนี้เราก็ยังอยู่กับหนังสือเล่มเดิมนะครับ ที่เราได้เล่าไปแล้วสอง part นะครับ นั่นก็คือหนังสือที่มีชื่อว่าแด่วัยสามสิบผู้คิดมากครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ part ที่สามเป็น part ที่เราจะหยิบข้อคิดที่ได้ หรือว่าสิ่งที่คุณคิมอึนจูนะครับ อยากจะบอกแล้วก็เราได้อ่านแล้วก็ได้สรุปเป็นข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ ในวันนี้ก็หยิบยกมาทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นสิ่งที่จะแนะนำให้ผู้คนที่อยู่ในช่วงวัย สามสิบ นี้สู้ต่อไป ถึงแม้ว่าจะล้มจะคุกคานแค่ไหนนะครับ ก็จงลุกขึ้นและก้าวต่อไปในแบบที่เป็นตัวเองนะครับ มาฟังกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งคือข้อคิดที่ได้นะครับ ข้อที่หนึ่ง อย่าดูถูกความสามารถของตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีความรู้ความสามารถ ข้อที่หนึ่งนี้สำคัญเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราดูถูกความรู้ความสามารถของเรานะครับ มันเป็นการด้อยค่าตัวเอง มันเป็นการไม่เคารพตัวเองนะครับ มันจะนำไปสู่ความเครียดนะครับ มันก็จะเป็นความรู้สึกผิดกับตัวเองนะครับ ว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้แบบนั้นแบบนี้นะครับ อย่างเช่นคุณคิมอึนจูนะครับ ที่ทำงานในบริษัท เอ่อ Google นะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความรู้ความสามารถนะครับ เพราะว่าในบริษัท Google นั้นก็มีแต่คนที่เป็นระดับอัจฉริยะทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าตัวเธอนะครับกลับเป็นเหมือนว่าเป็นผู้โชคดีคนหนึ่งนะครับ ที่ได้เข้ามาทำงานในที่นี้ ก็ทำให้เอ่อเป็นโรคอย่างหนึ่งเลยนะครับ เอ่อนำไปสู่การที่เราไม่ได้เคารพตัวเองแล้ว ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย จนต้องไปหาหมอเลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ทำอันดับแรกก็คือ อย่าดูถูกตัวเองนะครับ ให้เราคิดว่าเรามีความรู้ความสามารถถึงแม้ว่าจะ เป็นความรู้ความสามารถเพียงเล็กน้อย ก็ให้เราได้ เคารพตัวเอง นะครับ ข้อที่สองครับ ข้อคิดข้อที่สอง จดบันทึกนะครับ ช่วยให้เรามองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ สิ่งที่ เราจะจดบันทึกนะครับ ได้แก่สิ่งที่ต้องทำในหนึ่งวันหรือ to do list นะครับ ถึงแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็จดลงไปเลยนะครับ อันที่สอง จดสิ่งที่อยู่ในหัวทุกอย่างเลยนะครับ ลงในกระดาษ หรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ free writing นะครับ หรือ morning pages นั่นเองนะครับ ก็ เป็นการเขียนสิ่งที่อยู่ในหัวทั้งหมดเราลงในกระดาษนะครับ แล้ว พอได้กลับมาอ่านอีกที หรือว่า ความเครียดความกลุ้มใจที่เรามีอยู่ในตัวเอง เราได้เขียนระบายลงไปนั่นเองครับ พอเราเขียนเป็นประจำนะครับ เราก็จะรู้สึกว่า มองเห็นลู่ทางมองเห็นสิ่งที่เป็นไปในชีวิตของเรานะครับ นั่นก็คือ มันทำให้เรามองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น กับเราได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่สามนะครับ เราไม่ได้ลำบากอยู่เพียงคนเดียว ข้อความนี้เป็นข้อความที่กระตุ้นเตือนใจให้เรา ได้เข้าใจนะครับว่า ในโลกนี้นะครับไม่ได้เราไม่ได้มีเพียงเราคนเดียวนะครับที่ มีความทุกข์ใจมีความลำบาก ที่อยู่ในช่วงวัยสามสิบนี้นะครับ และจะก้าวเข้าสู่วัยที่สี่สิบปี ดังนั้นนะครับ เรา ไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะไม่มีเพื่อนคนอื่นเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คือ ก็ต้องพบปัญหากันทุกคนนะครับในชีวิตนี้ ไม่ใช่ว่าจะมีเพียงเราที่มีปัญหาเท่านั้นนะครับ ดังนั้น เอ่อ เราก็ไม่ต้อง กังวลใจมากเลยครับว่าสิ่งที่เราลำบากอยู่สิ่งที่เราพบเจออยู่นั้น มันจะทำให้เราล้มเหลวแล้วก็ ไม่พาเราไปสู่ความสำเร็จครับ และให้เราคิดเสมอนะครับว่า ไม่มีใคร ในโลกนี้ไม่เจออุปสรรค ข้อที่สี่นะครับ อย่าเป็นกบในบ่อน้ำที่ไม่มีความสุขนะครับ ในข้อที่สี่นี้นะครับ คุณคิมอึนจูนะครับ ได้เล่าถึงว่าตัวเองก็เปรียบเหมือนกบในบ่อน้ำนะครับ ที่ไม่มีความสุข ในสังคมของเกาหลีนะครับ ก็จะเปรียบเปรย กับผู้คนว่าถ้าใครเป็นกบในบ่อน้ำครับ ก็เปรียบเปรยว่า เป็นคนที่อยู่ในโลกแคบๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ทีนี้คุณคิมอึนจูนะครับ ก็เลือกและตัดสินใจที่จะ ออกเดินทางสู่ทะเล หมายความว่าการย้ายถิ่นฐานการย้ายที่อยู่ไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ทีนี้ พอไปอยู่ในทะเลแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนะครับ กลายเป็นว่าต้องดิ้นรนต้อง ทนทุกข์ กับสิ่งที่จะต้องไปเริ่มใหม่นะครับ ทีนี้คุณ คิมอึนจูนะครับ ก็พอทำงานไปนะครับ ก็ได้เขียนเรื่องราวนะครับ ของตัวเองว่าตัวเองเป็นกบในบ่อน้ำนะครับ ทีนี้ ก็พบว่า ไม่ใช่มีเพียงคุณคิมอึนจูคนเดียวนะครับ ที่เป็นกบในบ่อน้ำที่ไม่มีความสุข ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนที่ กล้าที่จะออกมาจาก บ่อน้ำเล็กๆนะครับ มาออกมาเผชิญ ทะเล แล้วก็ พบว่า มีปัญหาเดียวกันแบบเดียวกับคุณคิมอึนจูนะครับ อืม ก็คือไม่ได้ลำบากอยู่คนเดียวนั่นเองนะครับ และที่นี้นะครับ ประเด็นไม่ได้อยู่ว่าเราอยู่โลกที่คับแคบ หรืออยู่ที่โลกกว้างนะครับ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไหมนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับ คุณคิมอึนจูบอกนะครับ ดังนั้นถึงแม้ว่าเราจะเป็นกบในบ่อน้ำนะครับ เราก็จงเป็นกบในบ่อน้ำที่มีความสุขครับ ข้อคิดข้อที่ห้าครับ สิ่งสำคัญของกบตัวน้อยๆ คือ การรู้และยอมรับว่าตัวเองเป็นใคร เกิดมาได้อย่างไร และจะใช้ชีวิตแบบไหนครับ ตรงนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับว่า เรารู้ตัวรู้ตนของเราไหมว่าเรายืนอยู่จุดไหน และจะไปที่ไหนนั่นเองนะครับ การรู้และยอมรับว่าตัวเองนั้นเป็นใครก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะมันจะทำให้เรา มองเห็นตัวเอง ถ้าเรารู้ตัวรู้ตนของตัวเองนะครับ มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหน มีความสามารถแบบไหน และจะเลือกงานแบบไหนหรือใช้ชีวิตให้มีความสุขได้อย่างไรนั่นเองครับ ข้อที่หกนะครับ คำที่คนยุคนี้ต้องการนะครับ ไม่ใช่คำว่าไม่เป็นไรนะ แต่คือคำว่า อย่าไปกลัวเลยนะครับ สองประโยคนี้นะครับแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าประโยคแรกดูเหมือนว่าจะเป็นการให้กำลังใจนะครับ ว่า ไม่เป็นไรนะ นะครับ เหมือนให้กำลังใจเหมือนปลอบใจ แต่จริงๆแล้วเมื่อบางทีเรา มีความรู้สึกที่ไม่ดี ใน เรื่องงานหรือเรื่องต่างๆนะครับ พอได้ยินคำนี้เข้าไปบอกว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะ เป็นเหมือนคำปลอบใจก็จริงแต่ว่าไม่ใช่เลยนะครับ มันจะไม่ช่วยให้ ความรู้สึกที่เพื่อนมีหรือว่าสิ่งที่เครียดหรือกังวลอยู่หายไป เพียงแต่กลายเป็นบอกว่า คนที่รับฟังนั้นจะต้องปรับเปลี่ยนไปตามคำพูดที่เราพูดนั่นเองนะครับ แต่คำที่คนยุคนี้ต้องการจริงๆก็คืออย่าไปกลัวเลยนะครับ ก็คือเผชิญหน้ากับมันไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องว่า เอ่อ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับในจิตใจของเราเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่ก็อย่ากลัวไปเลย มันจะต้องผ่านไปได้นะครับ อย่ากลัวไปเลย เผชิญหน้ากับมันไปเลยนะครับ หรือการจะลงมือทำอะไรสักอย่าง ก็อย่ากลัวไปเลยนะครับ เผชิญหน้ากับมันไปเลย ลุยเข้าไปเลยนะครับ ถึงแม้จะล้มเหลวบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็จะเป็นบทเรียนให้เราได้กลับมาทบทวนว่าสาเหตุที่เราล้มเหลวนั้นคืออะไรนะครับ ครับผม ข้อที่เจ็ดนะครับ ทีนี้ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต เราต้องรู้อะไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ต้องรู้ปัญหาว่าปัญหาอยู่ที่ไหนนะครับ ในเมื่อเรารู้ปัญหาแล้วนะครับ เราจะรู้จุดแก้ไขนั่นเองนะครับ อันที่สองครับ รู้จุดที่เราจะไป นั่นก็คือเป้าหมายที่เราได้วางไว้ว่าเราจะไปเป้าหมายเส้นทางไหน ถ้าไม่มีเป้าหมายก็เหมือนกัน ขับรถวนไปวนมานะครับ กลับมาซ้ำที่เดิมนะครับ ไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายจะไปทางไหน ถนนเส้นไหนจะไปถึงจุดหมายได้ อะไรประมาณนี้นะครับ ข้อที่สามครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง เราก็ต้องรู้วิธีการที่จะไปนะครับ ว่าเราจะไปด้วยวิธีการไหน เราก็ต้องหาเส้นทางหาวิธีการที่จะนำไปสู่เป้าหมาย และการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องการนั่นเองครับ ข้อที่แปดนะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องการฝึกฝนจิตใจนะครับ เราต้องรู้จักแยกแยะขยะที่เกิดขึ้นในหัวใจของเรานะครับ ขยะในหัวใจของเรามันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ คือสิ่งที่ทำให้เราเครียดเรากังวลเราเหนื่อยเราวิตกอะไรพวกนี้คือขยะในหัวใจนะครับ ก็มีอยู่สามสิ่งนะครับ อันดับแรกสิ่งที่ควรเก็บไว้ คือสิ่งไหนบ้างนะครับ ที่เราควรจะเก็บไว้ เป็นสิ่งดีๆ เป็นเรื่องราวดีๆ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราได้ขอบคุณเพื่อนๆ หรือว่าคนที่ได้ทำดีกับเรา หรือขอบคุณตัวเองอะไรแบบนี้ก็เป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นในชีวิต ก็ควรเก็บไว้ครับ ต่อมาก็เป็นแยกแยะขยะในหัวใจก็คือสิ่งที่ควรทิ้งไป สิ่งที่ควรทิ้งไปนะครับ ก็คือเรื่องราวในอดีตที่มันทำให้เรากลับมาหวนกลับมาอีกครั้งแล้วทำให้เรารู้สึกว่า ได้รับบาดแผลทางจิตใจนะครับ สิ่งเหล่านี้เราก็ควรที่จะทิ้งไปนะครับ ไม่ควรเก็บไว้ครับ อันต่อไปนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ก็คือหลีกเลี่ยงจากผู้คนนะครับ ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีครับ นอกจากนี้ก็ควรหลีกเลี่ยง ข้อมูลที่เป็นเชิงลบ หรือว่าหลีกเลี่ยงจากการมองโลกในแง่ลบอะไรเหล่านี้นะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับ มันก็จะสร้างขยะในหัวใจของเราขึ้นมานะครับ ถ้าเราไม่อยากมีขยะในหัวใจมากนะครับ ไม่สร้างขยะในหัวใจขึ้นมา เราก็จำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ครับ ข้อที่เก้าครับ จงเป็นอิสระจากความคิดแง่ลบ ความคิดแง่ลบนะครับ เกิดขึ้นภายในใจของเราเสมอนะครับ ดังนั้นนะครับ วิธีการก็คืออย่าปล่อยให้ตัวเองว่างหาอะไรทำนะครับ เพราะว่าถ้าเราว่างเมื่อไรนะครับ ความคิดแง่ลบมันก็จะเข้ามาทำงานทันทีนั่นเองครับ และก็อันที่สองคือรู้เท่าทันความคิดแง่ลบ อันนี้เราต้องฝึกจิตใจกันบ่อยๆว่ามันเกิดขึ้นในตอนนี้ เราต้องรู้ตัวแล้วว่าอันนั้นคือความคิดแง่ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือไม่ให้ความหมายหรือไม่ให้ค่ากับคำพูดของคนอื่นมากเกินไปนะครับ ถ้าเราใส่ใจกับคำพูดของคนอื่นมากเกินไปนะครับ มันจะทำให้เราเกิดความคิดแง่ลบขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาที่เราได้ยินอะไรมานะครับ เราก็อาจจะปล่อยผ่านเรื่องราวที่ได้ฟังมานั้นผ่านๆไปนะครับ ไม่นำมาให้ค่าหรือความหมายกับคำพูดเหล่านั้นนะครับ ต่อไปครับเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อสุดท้ายนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ นั่นก็คือข้อที่สิบ กล้าที่จะล้มเหลวนะครับ ในช่วงวัยของเรานะครับ วัย สามสิบ ที่จะก้าวย่างไปสู่วัย สี่สิบ ปีนี้ มันต้องมีที่เรื่องเราที่เรื่องที่เราอยากจะทำแน่นอนนะครับ หลายๆเรื่องราว ได้ทดลองได้ลงมือทำได้กล้าทำนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปมีความล้มเหลวนะครับ จงกล้าที่จะทำในสิ่งที่เราต้องการนะครับ เป็นตัวของตัวเรา แต่ว่าการที่จะลงมือทำสิ่งต่างๆนั้นนะครับ ก็คุณคิมอึนจูนะครับ ก็บอกว่าเริ่มจากสิ่งที่เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ถ้าเริ่มจากสิ่งที่ใหญ่เกินตัวเรามากเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้เรารับมือไม่ไหวนะครับ แต่ว่าถ้าเราเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ เราจะมองเห็น ถึงแม้จะไม่สำเร็จหรือเราพบความล้มเหลวนะครับ มันก็จะยังช่วยให้เราพยุงตัวเองขึ้นมาได้อีกนะครับ ไม่ได้ ล้ม แบบรุนแรงเกินไปนะครับ ต่อมาก็คือการทบทวนว่า ทำไมเราถึงล้มเหลวนะครับ ล้มเหลวบ่อยๆครั้งเข้าเราก็ได้ทบทวนว่าตัวเองนั้นผิดพลาดตรงไหน และก็จะได้หาสิ่งที่แก้ไขต่อไปครับ และก็สุดท้ายนะครับ ไปให้สุด ไปให้สุดทางเลยนะครับ เอ่อ มันก็จะเป็นประมาณว่า ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นได้ถ้าเรา เอ่อ ล้มเหลวแล้วก็ลุกขึ้นมาอีกนะครับ ลุกขึ้นมาสู้ต่อไป ก้าวต่อไปในแบบที่ตัวเองเป็นนะครับ ไปให้สุดทาง ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ เราก็ ค่อย มาคิดทบทวนใหม่ แล้วก็หาเส้นทางที่ใช่จริงๆสำหรับเรานะครับ ครับผม นี่คือ สิบ ข้อที่เราได้หยิบ เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่า วัย สามสิบ ผู้คิดมากอย่างเรานี้นะครับ จะ เอ่อ มีเรื่องราวอะไรบ้างที่จะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เราก็สรุปมาให้เพื่อนๆฟัง สิบ ข้อนะครับ ที่จริงก็มีเรื่องราวมากมายเลยนะครับ เกี่ยวกับ เอ่อ ข้อคิดต่างๆในหนังสือเล่มนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ วัย สามสิบ ที่จะก้าวย่างไปสู่วัย สี่สิบ ทุกคนนะครับ รวมถึงตัวเราด้วยนะครับ ขอให้สู้ต่อไปนะครับ แม้จะล้มก็จงลุก และก้าวต่อไปในแบบที่เป็นตัวเองครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน เป็นกำลังใจให้กัน และ จะขอขอบพระคุณมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ให้คอมเมนต์ ใต้คลิปของเรานะครับ เพราะว่าการที่ได้รับคอมเมนต์ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะได้นำไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ